นี่คือบิ๊กเก๋าโจขาใหญ่ ตัวใหญ่สุดๆในแถวเนี้ยบิ๊กตัวใหญ่
เนี่ยผมนี่แหละบิ๊ก
จนดูน่าเกรงขามสำหรับเพื่อนรุ่นเดียวกัน
เอ้ยฉันไม่เกี่ยวไปไปเกะกะจริงๆเลยพวกนายเนี่ย
เขาชื่นชมการกินชนิดไม่เลือกอาหารและเวลาโดยตามใจปากอย่างเดียว
กินอะไรเนี่ย โอ้โห combo set เอามา2 เซตด่วนเลย
ห้ามหรือเตือนเท่าไหร่ บิ๊กไม่ฟัง
อ๋ออย่าห้ามอย่าห้ามจะเอา
แถมยังขอเบิ้ลด้วย บิ๊กการกินอาหารประเภทฟาสต์ฟู้ดที่มีน้ำตาลและไขมันสูง
คุ้ม
เป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดโรคต่างๆนะ เช่น เบาหวานโรคอ้วนหลอดเลือดหัวใจตีบ
มันอร่อยจริงๆ
รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่แต่พอดี และไม่ทานดึกจะดีกว่านะครับ บิ๊ก นายเป็นอะไรอะ
หายใจไม่ออกโอ้
บิ๊ก ใจเย็นๆไว้บิ๊ก
ช่วยด้วยมิสเตอร์บี
ดูแลตัวเองทุกวันและวางใจเถอะว่า สุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719
สาวใหญ่สติไม่ดีกลัวฟ้าร้องเดินลงสระน้ำหลังบ้านเสียชีวิต สามีและญาติร้องไห้ระงม จังหวัดตราดเตือนประชาชนระวังปัญหาฝนตกหนักคลื่นลมแรงในระยะ 4-5 วันนี้ จังหวัดตราดจัดงานวันเยาวชนแห่งชาติปี 2558 พลังเยาวชนตราดร่วมสร้างสรรค์พฤติกรรมเชิงบวก ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com สาวใหญ่สติไม่ดีกลัวฟ้าร้อง เดินลงสระน้ำหลังบ้านเสียชีวิต สามีญาติร้องไห้ระงม เวลาประมาณ 18:30 น.วันที่ 14 กันยายน 2558 ร้อยตำรวจโทเลิศศักดิ์รัตนพิทักษ์ ร้อยเวรสภ.เมืองตราด ได้รับแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตจากสาเหตุจมน้ำ จึงเดินทางไปตรวจสอบพร้อมกับประสานอย่างเจ้าหน้าที่ กู้ภัยตราดและแพทย์โรงพยาบาลตราด เมื่อไปถึงนายพรศักดิ์โชคชาญชัยอายุ 65 ปี เจ้าของบ้านได้พาเจ้าหน้าที่ทั้งหมดเดินไปที่หลังบ้านซึ่งเป็นสระน้ำเป็นบริเวณที่นางบุญเรือง โชคชาญชัยอายุ 59 ปี ภรรยาของนายพรศักดิ์ ได้จมน้ำโดยพบรองเท้าอยู่ริมสระน้ำ จากนั้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้ให้ชุดประดาน้ำกู้ภัยตราดลงไปงมหาร่างของนางบุญเรือง โดยใช้เวลาประมาณ 15 นาทีจนพบร่าง จากนั้นได้นำร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมาท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของสามีและญาติพี่น้องที่ติดตามเหตุการณ์ นายพรศักดิ์กล่าวว่าหลังจากที่ตนเองกลับมาจากบ้านพบว่าภรรยาได้หายตัวไปจึงออกตามหามานานกว่า1 ชั่วโมงจนพบรองเท้าภรรยาของตนเองที่ริมสระน้ำหลังบ้านโดยตนเองคิดว่าภรรยาน่าจะลงไปในน้ำจึงได้เรียกญาติพี่น้องช่วยกันตามหาแต่ไม่พบจึงแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดให้มาช่วยค้นหา สามีผู้เสียชีวิตกล่าวทั้งน้ำตาว่าภรรยาเป็นคนสติไม่ค่อยดีแต่ไม่ชอบออกจากบ้านไปไหน รวมถึงกลัวเสียงฟ้าร้องขณะที่ในช่วงบ่ายเกิดฝนตกหนักคาดว่าภรรยาน่าจะกลัวจึงเดินออกมาจากบ้านและลงไปในสระน้ำพร้อมทั้งยังรู้สึกแปลกว่าทำไมภรรยาถึงออกนอกบ้านทั้งที่ผ่านมาไม่เคยออกจากบ้านไปไหน
น้องเมียอีกคนไปดูก็ไม่มี
ครับ ฮะ
พอมีเขากลับมาเขาบอกไม่รู้ไปไหนก็พี่ไปดูสวนยางคือเขาเคยลงไปดูสวนยางนู่น
อืม
ตอนนั้นแต่เขาไม่ค่อยไปไหนนะเขาอยู่บ้าน
ครับ
แล้วก็เดินมาผมก็เดินออกมานี่มาเอ๊ะเดี๋ยวเราเฉียลงมานี่มาเห็นรองเท้าอยู่ตรงนี้ก็แค่นั้นเอง
อืม
เนี่ยรองเท้าคู่เนี้ยวางอยู่ตรงเนี้ย
ตรงนี้มันมีน้ำอยู่
นะ
เขาลงไปในน้ำครับ
ก็คิดว่ามันน่าจะก็รองเท้าอยู่ตรงเนี้ย
อืม
เราจริงปนี้แล้วไม่เขาไม่เคยไปไหนเลย
ครับ
จังหวัดตราดเตือนประชาชนระวังปัญหาจากฝนตกหนักคลื่นลมแรงระยะ 4-5 วันนี้ นายเพชรพันธ์โพแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดเผยว่ากรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ติดตามตรวจสอบสภาวะอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่าพายุดีเพรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางทวีความรุนแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนหวามก๋อมีศูนย์กลางอยู่ทางตะวันออกของเมืองดานังประเทศเวียดนามคาดว่าศูนย์กลางของพายุจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลางในวันพรุ่งนี้ลักษณะดังกล่าวจะทำให้วันที่ 15-18 กันยายนนี้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มมากยิ่งขึ้น บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคกลางตอนล่างคลื่นลมในทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนจะมีกำลังแรงอาจมีคลื่นสูง 2-3 เมตรดังนั้นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัย วาตภัยและดินโคลนถล่มอาจสร้างความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนบ้านเรือนโรงเรือนพืชผลทางการเกษตรของเกษตรกรจึงขอเตือนให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยใกล้เชิงเขาหรือที่ลุ่มริมแม่น้ำ ฝั่งแม่น้ำลำคลองสังเกตสีของน้ำที่ไหลหากมีสภาวะขุ่นข้นมีตะกอนดินไหลปะปนมากับน้ำขอให้รีบอพยพไปยังที่ปลอดภัยส่วนบ้านเรือนที่มีต้นไม้ใหญ่อยู่ใกล้ กับที่อยู่ ให้ตัดกิ่งทิ้งเนื่องจากอาจก่อให้เกิดความเสียหายกับที่อยู่อาศัยเมื่อเกิดลมกรรโชกแรง พร้อมกันนี้ขอให้ประชาชนระมัดระวังการเสี่ยงภัยและติดตามการประกาศเตือนจากรัฐบาลอย่างต่อเนื่อง ด้านชาวประมงเรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวขอให้ประกาศให้กับนักท่องเที่ยวทราบถึง ปัญหากระแสน้ำดูดออกหรือ Rip Current โดยขอให้นักท่องเที่ยวงดเล่นน้ำขณะที่คลื่นลมแรง ส่วนประชาชนที่รับความเดือดร้อนปัญหาน้ำท่วมขัง วาตภัยหรือดินถล่ม สามารถติดต่อขอความช่วยเหลือได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบล หรือที่ว่าการอำเภอทุกแห่ง หรือที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยตราด
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090-818-1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084-148-1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039-525-222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090-818-1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090-818-1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090-818-1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
จังหวัดตราดจัดงานวันเยาวชนแห่งชาติประจำปี 2558 พลังเยาวชนตราดร่วมสร้างสรรค์พฤติกรรมเชิงบวกเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เจ้าฟ้านักพัฒนา นายณรงค์ธีรจันทรางกูลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในการเปิดงานวันเยาวชนแห่งชาติจังหวัดตราดประจำปี 2558 ซึ่งจัดขึ้นภายใต้แนวคิดพลังเยาวชนตราดร่วมสร้างสรรค์พฤติกรรมเชิงบวกเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเจ้าฟ้านักพัฒนาซึ่งสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตราดร่วมกับสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดตราดจัดขึ้นที่ศาลาประชาคมจังหวัดตราดนางสาวมณีนันท์นิ่มนิสรกุลพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตราดกล่าวว่าตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติให้วันที่ 20 กันยายน ของทุกปีเป็นวันเยาวชนแห่งชาติทั้งนี้เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้เยาวชนได้รับการส่งเสริมและพัฒนาให้มีความ สามารถมีส่วนร่วมในการพัฒนาตนเองพัฒนาชุมชนและพัฒนาประเทศชาติอย่างต่อเนื่องรวมทั้งเป็นการปลูกฝังค่านิยมที่ถูกต้องภูมิใจหวงแหนที่จะอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยและยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข จังหวัดตราดจึงได้ร่วมกันจัดงานในครั้งนี้ขึ้น โดยการจัดงานประกอบด้วยการมอบเกียรติบัตรแด่เด็กและเยาวชนที่เข้าร่วมในเทศกาลหุ่นโลก กรุงเทพ 2014 การแสดงนิทรรศการและการสาธิตการฝึกอาชีพ และการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมของชาติไทย การจัดขบวนรณรงค์ของเด็กและเยาวชน ภายใต้หัวข้อ เยาวชนตราดร่วมต่อต้านการค้ามนุษย์ทุกรูปแบบ ตลอดจนการแสดงบนเวทีของเด็กและเยาวชนในจังหวัดตราด กระทรวงพาณิชย์พร้อมพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการชายแดน ให้สามารถแข่งขันกับประเทศอื่นได้ นายสมชายสร้อยทอง หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์ เปิดเผยกับสื่อมวลชนหลังการเปิดงานมหกรรมการค้าชายแดนจังหวัดตราด ถึงการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการท้องถิ่น เพื่อมีศักยภาพในการแข่งขันกับผู้ประกอบการต่างประเทศว่า ทางกระทรวงพาณิชย์มีนโยบายในเรื่องนี้อยู่แล้ว ทั้งในระดับส่วนกลางและในท้องถิ่น ทั้งนี้เพื่อให้ผู้ประกอบการของท้องถิ่น มีศักยภาพในการแข่งขัน ซึ่งมีทั้งด้านการผลิตและการตลาด
แม้ทั้งส่วนตัวผมแล้วก็ทางกระทรวงที่มองเห็นแล้วเป้าหมายท่านสังเกตว่าถ้างานครั้งนี้เป็นครั้งที่5จัดงานไม่ได้จัด ทุกด่านนะครับท่านสังเกตว่าผมรายงานไปแล้วว่าเราเรื่องนี้เป็นครั้งที่5เราจัดที่ตากนะฮะที่มุกดาหารที่สระแก้วที่สงขลาอันนี้ที่ตราดเพราะนั้นมีศักยภาพอยู่แล้วทางกระทรวงนี้มองเห็นความสำคัญแล้วก็ตรงนี้ที่จะมีศักยภาพถึงจัดงานครั้งนี้ขึ้นนะครับที่จะส่งเสริมการค้าให้เข้มแข็งยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ดูทางแล้วจริงแล้วมันก็ไปไกลจากประเทศนัก300กว่ากิโลจากประเทศนะครับแล้วก็ถนนทางก็ดีนะครับอาจจะมีช่วงหน้าฝนบ้างที่ต้องบำรุงทางบ้างนะครับแต่วันนี้อันนี้ก็ทางหอการค้านะครับก็ช่วยผลักดันนะครับที่จะให้ทางภาคราชการเนี่ย ในการบำรุงรักษาทางให้มีความสุขยิ่งขึ้นนะครับ
นายสมชาติ ยังกล่าวอีกว่าที่ประเทศกัมพูชานั้นมีการนำสินค้าคุณภาพต่ำไปจำหน่ายและถูกตำหนิ ต้องยอมรับว่าสินค้าของประเทศไทยมีคุณภาพและราคาไม่แพง ทำให้ได้รับความนิยม จากชาวกัมพูชาและขายดี แต่ยังมีสินค้าบางประเภท ที่คุณภาพไม่ดีซึ่งจะแก้ไขเรื่องนี้ต่อไป
โดยสินค้าไทยเนี่ยเป็นที่นิยมของประเทศเพื่อนบ้านนะครับเราต้องรู้อยู่แล้วว่าสินค้าไทยเนี่ยเป็นที่นิยมแสดงว่ามีคุณภาพเพราะฉะนั้นผู้ประกอบรายใดที่เอาสินค้าที่ไม่มีคุณภาพไปจำหน่ายนะอันนั้นทำลายชื่อเสียงประเทศไทยแต่อย่างไรก็ตามมันก็มีการเครื่องยี่ห้อหรือเครื่องหมายการค้าเพื่อผู้บริโภคเขาจะเข้าใจตรงเครื่องหมายการค้าแต่ถ้ามีการปลอมเครื่องหมายการค้าอันนั้นผิดกฎหมายก็ต้องถูกดำเนินคดีนะครับอันนี้ต้องเรียนว่าเพราะฉะนั้นก็อยากจะวิงวอนนะครับผู้ประกอบการที่ทำการค้าโดยเอาสินค้าที่ไม่มีคุณภาพหรือสินค้าปลอมเนี่ยไปจำหน่ายในรูปนั้นอันนี้ทางกระทรวงนี้ไม่ส่งเสริมและเป็นการทำลายตลาดสินค้าไทยนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้มีการค้าที่ซื่อตรงนะฮะซื่อสัตย์กันนะครับก็รักษาคุณภาพไว้ขณะนี้เราต้องยอมรับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยให้ความสำคัญและก็นิยมสินค้าของประเทศไทย เป็นอย่างดีนะครับ
บุฟเฟ่โรงเบียร์ตะวันออก สดสะอาด อร่อย ราคาประหยัด เปิดบริการตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา โทร 039 525 488 และ 081 155 5052
พยากรณ์อากาศประจำวันภาคตะวันออกมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไป 70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร